ลักษณะแบบนี้เนี่ยโอกาสที่จะเกิดไฟท็อปหรือว่าพิเทียมแต่ส่วนมากจะเป็นไฟท็อปมากกว่า
ครับ
แล้วลักษณะนี้นะเปลือกมันจะแตกอย่างนี้เขาเลยเรียกว่าเปลือกแตกแล้วมันก็จะมียางไหล
ครับ
นะมียางไหลจริงๆเปลือกมันจะไม่แตกแบบนี้หรอกแล้วถ้าเราไปถากดูนิดหน่อยนะ
ครับ
เนื้อเยื่อมันจะเป็นสีน้ำตาลแล้วส่วนที่ไม่เป็นโรคก็จะเป็นสีขาวนวลๆเพราะตรงนี้เดิมทีตรงนี้มันจะเป็นพวกก้านธูปซะก่อนแล้วเราก็ตัดทิ้งแล้วบางทีเชื้อตรงนี้มันตรงนี้ถ้ากิ่งนี้มีอยู่มันก็จะใบจะร่วงร่วงแล้วก็กลายเป็นกิ่งก้านคล้ายๆก้านธูปแต่ทีนี้อันนี้ถูกตัดไปแล้วนะอย่างเงี้ยลักษณะอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้ผมบอกเลยนะครับข้างหน้าคือเจอคลิปอันนึงไหม
ครับ
อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นริ้วลำต้นเป็นริ้วต้นเราลำต้นเป็นริ้วเนี่ยแสดงว่าภูมิคุ้มกันเขายังมีอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่ไม่รักษา
ไม่แตกเลย
ต่อไปจะปัญหามันจะแตกจะเป็นอย่างนี้ลำต้นจริงๆนะมันจะไม่ได้เป็นแบบไม่เป็นริ้วแบบนี้มันจะเรียบพอถ่ายตรงนี้ออกมานะจะเป็นสีน้ำตาลนิดหน่อย
เรื่องนี้นะ
เออนิดหน่อยแต่ไม่เยอะสมมติว่าเป็นได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแล้วส่วนมากเรามองไม่ไม่สังเกตก็จะไม่รู้อันนี้ไฟท็อปในนี้น่าจะลงไปถึงรากแล้ว
ครับ
อันนี้ลงไปถึงรากแล้วเนี่ยเหมือนกันขูดออกมาเป็นลำต้นจริงๆไม่เป็นไม่ไม่เป็นอย่างนี้
ครับ
นะมันจะจะเรียบนะตรงนี้ไหนไหน